ไปต่อกันที่ประเทศเกาหลีกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับน้องลิซ่าโอ้โหต้องบอกว่าอวยยศ 99 พุ่มทองเลยล่ะคุณผู้ชมให้กับน้องลิซ่าในครั้งนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยววันที่ 10 กันยาปล่อยออกมาแน่ๆนะคะสำหรับซิงเกิลล่าสุดของเขาเป็นซิงเกิลเดี่ยวเป็นโซโล่ด้วยแต่ว่าล่าสุดนะคะความปังยังไม่หยุดเท่านั้นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งผู้ทรงอิทธิพลในสหรัฐแล้วล่ะค่ะ โอ้โหงานนี้นะคะไม่รู้ว่าจะอวยยศยังไงให้สมกับที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับแฟนๆชาวไทยอีกครั้งในหนนี้นะคะสำหรับน้องลิซ่าลลิษา มโนบาลค่ะสมาชิกชาวไทยของเกิร์ลกรุ๊ปวง BLACKPINK นะคะล่าสุดเนี่ยไม่เพียงครองเทรนด์ Twitter ทั่วโลกจากภาพโปสเตอร์ทีเซอร์งานเพลงเดี่ยวที่เตรียมปล่อยในวันที่ 10 กันยายนนี้อย่างร้อนแรงมาตั้งแต่ค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมาค่ะเพราะว่าน้องลิซ่าวัย 24 ปีนะคะเธอยังปังมากกับการเป็นเซเลบคนดังจากเอเชียนะคะแล้วก็เป็นไอดอล K-pop หนึ่งเดียวที่ติดโผผู้ทรงอิทธิพลหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์นะคะบน IG นั่นเองนะคะในสหรัฐอเมริกาประจำเดือนสิงหาคมค่ะซึ่งน้องลิซ่าที่ตอนนี้เนี่ยยอดผู้ติดตามบน IG ใกล้ที่จะแตะ 60 ล้านแล้วนะคะแล้วก็เพิ่งทำยอดไลค์บน Instagram เนี่ย1โพสต์มากถึง 9 ล้านไลค์ติดโผนี้เข้ามาเป็นอันดับที่ 10 ค่ะ ขณะที่ 9 อันดับก่อนหน้านั้นนะคะก็ต้องบอกว่าล้วนแต่เป็นซุปตาตัวพ่อตัวแม่ในระดับโลกของแต่ละวงการเลยนะคะโดยแชมป์โผปีนี้เนี่ยตกเป็นของไคลี่เจนเนอร์น้องสาวคนเล็กของบ้านเคเดเชียนค่ะที่ขึ้นแท่นเศรษฐีพันล้านอายุน้อยที่สุดไปก่อนหน้านี้กับจำนวนผู้ติดตาม IG กว่า 261 ล้าน follower ถัดมานะคะในอันดับที่ 2 และอันดับที่ 3 นั่นก็คือ Ariana Grande และ Selena Gomez ค่ะ2ศิลปินตัวแม่นะคะที่เคยร่วมงานกับ BLACKPINK มาแล้วก่อนหน้านี้อันดับที่ 4 และอันดับที่ 5 นะคะเป็น 2 พี่น้องร่วมชายคานะคะอย่าง Kendall Jenner และ Kim Kardashian ค่ะ ส่วนอันดับที่ 6 นะคะก็เป็นของเนย์มาร์ซุปตานักเตะชาวบราซิลซึ่งเป็นชายหนุ่มหนึ่งเดียวใน 10 อันดับแรกนะคะปิดท้ายด้วยอันดับที่ 7 ถึงอันดับที่ 9 นะคะเป็นของ Queen Bee Beyoncé Knowles ค่ะ Taylor Swift และ Rihanna ตามลำดับ สุดยอดมากๆเลยแล้วก็คนไทยของเราไม่ได้ถูกทางเกาหลีแกงนะคะปล่อยออกมาจริงๆตามวันเวลาที่นัดเป๊ะๆเลยแล้วก็ล่าสุดเนี่ยคุณเห็นไหมชุดแดงที่น้องลิซ่าเขาทำผมแบบเชิดๆขึ้นแบบนี้ตอนนี้คนไทย
อืมน้ำ ผมม้วนๆนะ
เขาเตรียมที่จะถีบจาก cover แล้วนะคะ
นี่คุณทำตามเขาไหมวันเนี้ยวันนี้ คุณต้องมีเขาเรียกว่าอะไรเป็นหางม้าเหรอ
แต่วันดิฉันไม่มีเปีย ต้องมีหางม้าเปียนิดนึงนะคะแต่ว่าเสื้อผ้าของน้องลิซ่าเนี่ยเขาบอกว่าคล้ายกับผ้าเช็ดหน้าในสมัยเด็กที่เรามีกันในยุค 90 ตอนนี้เขาเริ่มไปหาซื้อแล้วนะคุณเพราะว่าผืนละ
อืม
20 บาทใช่ไหมถ้าเกิดว่าลิซ่าขึ้นปกอัลบั้มแบบนี้ผืนละ 2,000 ไปเลยจ้า
<laughs> เดี๋ยวเรามาเต้นช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าให้หน่อยนะ
ถูกต้อง